สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับก็อยากจะขอพูดถึง ลีกที่สำคัญลีกหนึ่งนะครับที่ทางมาดามแป้งแล้วก็สมาคมฟุตบอลประเทศไทย เคยกล่าวว่าจะจัดการแข่งขันขึ้น ตอนนี้ก็ได้กำหนดวันแล้วครับก็คือลีก ยู ยี่สิบสาม นะครับมีชื่อว่า พี เอ ยู ยี่สิบสาม Youngster League นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ โดยการสนับสนุนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ พี เอ สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับทางมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับก็ได้มาแถลงการนะครับเมื่อสองสามวันที่แล้วเกี่ยวกับการแข่งขันครั้งนี้ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบเก้า กันยายน ที่จะถึงนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันเนี่ย นะครับคือในฤดูกาลนี้นะครับจะมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันจำนวน แปด ทีม ประกอบด้วยสโมสรจากไทยลีก นะครับจำนวน ห้า ทีมและสโมสรจากเมืองไทยลีกจำนวน สาม ทีม ก็มีทีม บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับจากไทยลีกทรูแบงคอกยูไนเต็ดจากไทยลีกการท่าเรือ เอฟ ซี จากไทยลีกหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี จากไทยลีก ระยอง เอฟ ซี จากไทยลีกชลบุรี เอฟ ซี จากเมืองไทยลีก สุพรรณบุรี เอฟ ซี จากเมืองไทยลีกพัทยายูไนเต็ดจากเมืองไทยลีกครับ การแข่งขันครั้งนี้นะครับเราได้เคยได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับลีก ยู ยี่สิบสาม มานานแล้วครับครั้งแรกประเดิมนะครับในการแข่งขันครั้งนี้สนับสนุนโดยการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคนะครับหรือ พี อี เอ ก็จะมีการแข่งขันมีทั้งหมด แปด ทีมครับเป็นการเริ่มต้นก็ถือว่าเป็นลีกที่ มีอายุนะครับใกล้เคียงกับ ทีมใหญ่ที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็คือ ยู ยี่สิบสาม ลีกนี้นะครับผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับ ทางมาซาฮาดะอิชิอิ แล้วก็ฟุตบอลไทยเราเป็นอย่างมากพอสมควร นะครับยิ่งตอนนี้นะครับเราได้โค้ชนิชิกายะมาคุมทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ลีกนี้จะเป็น แหล่งรวมนักเตะนะครับที่สามารถสเกลดูตัวแล้วก็มีรูปแบบการเล่นที่เป็น เป็นรูปแบบที่เป็นเป็นลีกนะครับที่มีการแข่งขัน มันทำให้นักเตะรุ่น ยู ยี่สิบสาม ของแต่ละสโมสรหรือทีมที่ส่งเข้าแข่งขันเนี่ย ได้มีโอกาสลงแข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์เป็นการแข่งขันแมตช์ต่อแมตช์ ที่นักเตะจะได้แสดงศักยภาพครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นนักเตะรุ่น ยู ยี่สิบสาม ที่ไม่ได้ลงตัวจริงหรือติดทีม ชุดใหญ่นะครับของแต่ละสโมสรแล้วเนี่ย โอกาสที่จะได้แสดงฝีเท้านี่มีน้อยมากครับในรุ่นอายุนี้แล้วก็บางครั้งก็ได้นั่งสำรอง บางครั้งก็ติดอยู่ในทีมสำรอง ตรงนี้แหละครับมันมันเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ดังนั้นนะครับ ลีก ยู ยี่สิบสาม เนี่ยจึงเป็นลีกที่ทางมาดามแป้งแล้วก็สมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ได้มุ่งหวังที่จะจัดตั้งขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างและจะเริ่มการแข่งขันแล้วครับเหลือเวลาอีกสี่วันก็จะเริ่มทำการแข่งขันแมตช์แรกเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะติดตามมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง การเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะครับที่จะเตรียมตัวตรงการแข่งขันฟุตบอลนะครับคิงคัพในเดือนตุลาคมเนี่ย ซึ่งจะมีการแข่งขันในวันที่ สิบเอ็ด กับวันที่ สิบสี่ เราได้พูดกันถึงเรื่อง ข่าวคราวนะครับมันเริ่มต้นจากการที่มาดามแป้งนะครับได้ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับคิงคัพแล้วก็ ท่านได้กล่าวว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ นะครับเกี่ยวกับตัวนักเตะที่จะมาร่วมทีมชาติไทยแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับว่าจะพูดคุยกับทางสโมสร ให้ปล่อยตัวนักเตะนะครับที่มีประสบการณ์สูงเป็นสตาร์ของทีมชาติไทยมาร่วมทีมให้เยอะที่สุด ก็ถือว่าเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์ให้กับจังหวัดสงขลาด้วยครับที่จะจัดงานครั้งนี้อย่างยิ่งใหญ่นะในในหลายเรื่องที่ผมพูดไปแล้วครับในในในคลิปที่แล้วว่างานครั้งนี้เนี่ยเป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอลที่ไม่ธรรมดา โดยจะมีทีมชาติร่วมการแข่งขันเนี่ยสี่ทีมนะครับคือไทยเจ้าภาพ ซีเรียนะครับทาจิกิสถานแล้วก็ทีมชาติฟิลิปปินส์ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยเราเองเนี่ยก็ต้องเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เรามุ่งหวังนะ ที่จะเอาถ้วยอันเป็นถ้วยทรงเกียรตินี้ไว้กับประเทศไทยเราให้ได้เป็นการแข่งขันครั้งที่ห้าสิบครับ ครั้งนี้นะครับ เราเริ่มต้นหลังจากที่อิชิกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วหลังจากที่ได้พักผ่อนในช่วงที่ เว้นว่างในการทำทีมระยะหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ย อิชิกลับมาก็ได้รวมรวมทีมครั้งแรกนะเป็นที่เซอร์ไพรส์ของบรรดาแฟนบอลทั่วประเทศด้วยกัน นำนักเตะอายุน้อยนะหรือยังบัตรของเราขึ้นมาติดทีม ไปแข่งขันครั้งแรกที่เวียดนามเพิ่งกลับมานะครับเอาชนะเวียดนามไปได้สองประตูต่อหนึ่ง ถือว่าเราได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในทีมชาติไทยอย่างค่อนข้างจะชัดเจน ตรงนี้นะครับ บรรยากาศแบบนี้เนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รับทราบโดยเฉพาะแฟนบอลไทย ที่ติดตามฟุตบอลไทยมานานแล้วมีความมั่นคงและเข้าใจในระดับที่ค่อนข้างที่จะหนักแน่นนะครับเกี่ยวกับฟุตบอลไทย และผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านเนี่ยอยากจะเห็นก้าวย่างของทีมชาติไทยที่มันพัฒนาไปมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรยากาศต่างๆเราจะต้องมีความสม่ำเสมอแล้วก็เราจะต้องรู้ว่าทีมชาติไทยเราจะเดินทางไปอย่างไรบ้าง และมันเป็นสิ่งที่น่าดีใจเป็นอย่างยิ่งคือปี สองพันยี่สิบสี่ มันเกิดปรากฏการณ์พิเศษตั้งแต่ต้นปีมาเลย ที่โค้ชมาซาดาอิชิได้มาคุมทีมชาติไทย มันเกิดมิติใหม่ๆครับเกิดขึ้นในทีมชาติไทยและเราก็สามารถสร้างผลงานได้ดีในระดับเอเชียมาตลอด นะครับมันมีการเตะที่ เป็นรูปแบบใหม่นะสำหรับทีมชาติไทยเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยในลักษณะแบบนี้มาก่อน ซึ่งมันสามารถนะครับดูดูเหมือนไม่มีอะไรทีมชาติไทยเรากลับสร้างผลงานได้ในระดับเอเชียครับ สามารถแข่งขันกับทีมในระดับกลางของเอเชียได้อย่างสนุก นะครับทั้งชนะทั้งเสมอก็มีแพ้มาบ้างครับ แต่ถือว่าผลงานของทีมชาติไทยเนี่ย มันประสบความสำเร็จบ่งบอกในแรงกิ้งฟีฟ่าที่มันขยับขึ้นถึงสิบกว่ากว่าอันดับขึ้นมาในในระดับท็อปร้อย ตรงนี้มันมันหมายถึงดัชนีชี้วัดที่ชัดเจนว่าทีมชาติไทยเรามีความก้าวหน้า ทางด้านฝีเท้าและการพัฒนาอย่างอย่างเห็นได้ชัด ตัวนี้นะครับเป็นเป็นสิ่งที่มันชี้วัดอย่างอย่างมีนัยสำคัญที่เราจะต้องรู้กัน แล้วตัวนี้แหละครับมันเป็นจุดเริ่มต้นไงครับเป็นจุดเริ่มต้นที่เราไม่เคยจุดระเบิดได้มาหลายสิบปีแล้วสิบยี่สิบปีเราจุดจุดระเบิดตรงจุดนี้ไม่ได้เลย ตอนนี้เราสามารถจุดระเบิดได้แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นที่ค่อนข้างที่จะ อาผิดความรู้สึกของแฟนบอลไทยจำนวนมากที่ เราตั้งความหวังและก็ตั้งเป้า ในการเจริญเติบโตทีมไทยในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งในรูปแบบที่เราคิดเองเนี่ยหรือเราหวังไว้ลึกๆเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่เราคุ้นชินกับการแข่งขันโดยมีชัยชนะเยอะๆมีการทำสกอร์เยอะๆ กับทีมที่อ่อนกว่าเราในย่านอาเซียน ซึ่งมันแปลกไปเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะแข่งกับเฉพาะทีมที่อยู่ในย่านเอเชียเท่านั้นครับ ในระยะเก้าเดือนที่ผ่านมาทำให้สกอร์เราไม่สูงและเรามีแมตช์เสมอค่อนข้างจะเยอะตรงนี้มันทำให้เราลืมไปและเราแยกแยะไม่ออกระหว่าง การแข่งขันกับเพื่อนบ้านเราในย่านอาเซียนกับการแข่งขัน ในระดับเอเชียที่อิชิคุมทีมมาตลอดเก้าเดือนตรงนี้แหละครับสำคัญที่สุดที่เรามองไม่เห็นกัน ความจริงแล้วมันไม่สามารถจะไประดับเอเชียได้ มันจะเป็นความหวังในลักษณะที่เรายังอยู่ในมุมที่เราวนเวียนอยู่ในภูมิภาคอาเซียน คือเรายังไม่สามารถจะหลุดกรอบและยังไม่รู้วิธีการที่ขึ้นสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลก แต่ตอนนี้นะครับ วิธีที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการเริ่มต้นเริ่มแรกในการพัฒนาทีมชาติไทยเนี่ย ควบคู่ไปกับการพัฒนาลีก และสิ่งที่สมาคมฟุตบอลประเทศไทยของเราเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาที่มันสั่งสมมาจำนวนมาก นะครับคือมันมี มันมันไม่ค่อยมีแรงบวกแต่มันมีแรงลบ นะครับแรงลบที่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของการเริ่มต้น เราไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาแต่มาดามแป้งขึ้นมาดำรงตำแหน่งแต่เดือนกุมภาพันธ์ อิชิเข้ามารับตำแหน่งนะครับในช่วงเดือนมกราคม เราเริ่มต้นจากการติดลบครับ และการเริ่มต้นจากการติดลบนี้เนี่ยมันโชคดีอย่างหนึ่งว่าไทยลีกของเราพัฒนามาหลายปีแล้วมันทำให้ไทยลีกเราเนี่ยอยู่ในระหว่างการเติบโตมาอยู่ในช่วงที่ กำลังนะครับกำลังพัฒนา ก้าวเดินอย่างน่าสนใจ ตรงนี้เป็นแรงผลักอย่างสูงทำให้ทีมชาติไทยในยุคของอิชิเนี่ย นะครับทั้งสมาคมเข้ามาในในลักษณะติดลบมันกลับมีแรงเหวี่ยงจากคุณภาพนักฟุตบอลที่อยู่ในไทยลีกและนักเตะไทยที่ไปค้าแข่งอยู่เจลีกและต่างประเทศ ตรงนี้มันไม่สำคัญเท่ากับมันมีวิธีการอย่างหนักแน่นจากโค้ชอิชิเนี่ยเข้ามาทำทีมในระบบของเจแปนเวย์เนี่ยทำให้ทีมชาติไทยเราก้าวเดินมาอย่างน่าสนใจ แต่การก้าวเดินมาตลอดเก้าเดือนเนี่ย มันหลบหูหลบตาแฟนบอลส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเราไม่เคยมีทัศนคติแบบนี้ในการดูบอล นะครับ ดังนั้นดัชนีต่างๆเนี่ยที่มันชี้วัดว่าทีมชาติไทยเราพุ่งขึ้นมาสิบกว่าอันดับใน ranking ฟีฟ่า ผลงานที่แข่งขันมาตลอดนะครับทัวร์นาเมนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชียคัดเลือกฟุตบอลโลกที่ผ่านมาเนี่ย เราเสมอเราชนะทีมชาติระดับเอเชียมาทั้งสิ้น และยังไม่มีทีมชาติที่อยู่ในย่านอาเซียนทีมไหนเลยที่สามารถเอาชนะเราได้ อันนี้เป็นผลงานเกือบปีหนึ่งแล้วนะครับเกือบสิบเดือนแล้ว ตรงนี้ตรงนี้เป็นผลงานที่เด่นมาก และ ranking ฟีฟ่าเราขึ้นมาถึงอันดับร้อยหรือเก้าสิบเก้าได้ณวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นผลงาน ยอดเยี่ยมในรอบสิบกว่าปีนะ นะครับนี่นี่คือผลงานในรอบสิบกว่าปีที่ดีขึ้นภายในระยะเวลาประมาณครึ่งปี ถ้าจะว่ากันตามตรงนะทีมชาติไทยขึ้นมา ranking อันดับ แทบจะ top ร้อยเนี่ยใช้เวลาแค่เดือนเดียวในช่วงเอเชียนคัพเท่านั้นเอง ในช่วงแรกที่อิชิมาคุมแล้วอิชิเอาเวลาไหนครับมาวางรากฐานฟุตบอลที่จริงแล้วเนี่ยนักเตะพื้นฐานที่มาร่วมแข่งขันเอเชียนคัพในต้นปีมกรา อิชิได้ใช้นักเตะนะครับพื้นฐานที่เคยเล่นกับเขาร่วมทีมกับเขามาตั้งแต่สมัยเขาคุมสมุทรปราการแล้วเขาคุมที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นักเตะเหล่านี้กลายเป็นแกนหลักโดยอิชิ ไม่ได้มองว่าใครเป็นซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติไทย นะครับที่ผ่านมาเขาไม่เขา เขาตัดวงจรตอนนั้นลงไปอย่างสิ้นเชิง แล้วเขาใช้วิธีการทีมแบบของเขาที่เขาใช้นักเตะที่เข้าใจแท็กติกของเขาที่เคยร่วมงานกับเขา เข้ามาติดทีมชาติชุดที่ผ่านมาเนี่ยอย่างมั่นคงตลอดเก้าเดือน นักเตะเหล่านี้นะครับ เป็นนักเตะที่อิชิเคยใช้งานและเข้าใจระบบของอิชิดี ระบบของอิชิคืออะไรครับ จะว่า Japan Way นะครับมันก็ใช่แต่ Japan Way โค้ชแต่ละคนก็ใช้วิธีการแตกต่างกัน แต่อิชิเขาใช้วิธีการในการโค้ชในการนำทีมอย่างละเอียดนะครับอย่างที่ผมเคยพูดมาหลายคลิป มันทำให้ผลงานเราดีขึ้นมาเรื่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่สิ่งที่เพื่อนๆนะครับหรือแฟนบอลได้หลายคนเนี่ยมองยังไม่ชัดเจนนะเพราะมันเกิดภาพลวงตามากมายและสังคมฟุตบอลหรือสังคมกีฬาบ้านเราเนี่ย มันมองอีกรูปแบบหนึ่งครับมันจะมีดราม่ามันจะมีการชอบการแข่งขันที่มันเป็นภาพลักษณ์ที่เป็นแบบดั้งเดิมที่เรายังไม่ยอมปรับเปลี่ยนนะ ใจเราทุกคนอยากจะเห็นฟุตบอลไทยเป็นเหมือนเกาหลี เป็นเหมือนทีมชาติญี่ปุ่น แต่วิธีการดูบอลเรายังไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการคิดต่อทีมชาติไทยเราก็ยังไม่ปรับเปลี่ยน นะครับแต่มันมีสิ่งที่หนักแน่นที่สุดคือแฟนบอลไทยที่รักช้างศึกนี่แหละอันนี้ผมผมดีใจมาก ที่เรามีกลุ่มกลุ่มแฟนบอลกลุ่มหนึ่งอ่ะที่คอยตามเชียร์ทีมไทยไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะ เนี่ยคือหัวใจที่ยอดเยี่ยมมากครับสำหรับกองเชียร์ทีมชาติไทยที่ผมชื่นชมมาก เรามีแฟนคลับของช้างศึกอยู่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากอยู่ในจำนวนหนึ่ง แต่ก็เป็นจำนวนที่ไม่มากนัก นอกเหนือจากนั้นที่เราคิดว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่คนไทยชอบเนี่ย ที่มีคนดูเป็นล้านๆคนเนี่ยความจริงแล้วคำว่าล้านๆคนก็คือการดูบอลอย่างฉาบฉวยทั้งสิ้น และไม่เข้าใจในมิติบอลและในระยะหลังเนี่ยมันก็จะมีมิติอื่นนะ มิติการได้เสียมิติการมองในลักษณะที่เปรียบเทียบกับบอลนอกก็มีครับ สับสนระหว่างทีมชาติกับทีมในสโมสร ต่างประเทศในยุโรปคือเอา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 ฟุตบอลสองอย่างเนี่ยมาปะปนกันแล้วมีวิสัยทัศน์ในการมองทีมชาติไทยในมุมมุมที่ไม่ถูกต้องอ่ะ ตรงนี้แหละคือประเด็นมันมันทำให้วิสัยทัศน์ต่างๆนะวิธีการมองทีมชาติไทยมันคลาดเคลื่อน แล้วแน่นอนครับ นักเตะหลายๆคนนะที่ติดทีมชาติไทยไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นโกอุ้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงต่างก็ยอมรับครับว่า พลังที่ทำให้เขาสามารถเตะฟุตบอลได้ดีที่สุดก็คือพลังใจจากกองเชียร์นี่แหละ คำว่าพลังใจจากกองเชียร์คลิปที่แล้วผมเคยพูดว่าท่านลองเอานักเตะญี่ปุ่นทีมนี้เนี่ยทีมที่กำลังแข่งขันในชิงแชมป์โลกเนี่ยที่กำลังคัดบอลโลกเนี่ย ที่เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมของญี่ปุ่นตอนนี้ มาใส่เสื้อช้างศึกแล้วมาลงแข่งขันในนามทีมชาติไทยและให้กองเชียร์ไทยเชียร์ แน่นอนครับเขาจะประทับใจกับกองเชียร์ที่รักช้างศึกจำนวนน้อยนิดไม่เยอะนะ ที่นั่นแฟนแต่ส่วนใหญ่แล้วกองเชียร์ที่เหลือคือกองเชียร์จำนวนเป็นล้านๆคนเนี่ย ที่เข้ามาดูบอลอย่างทัศนคติไม่ถูกต้องเนี่ย มันจะกลายเป็นพลังที่มันมันไม่ทรงพลังเลยสำหรับสำหรับนักเตะนะ มันจะแตกต่างจากวิธีของญี่ปุ่นซึ่งเขามีความเข้าใจในแนวโน้มของนิสัยคนญี่ปุ่นทั้งประเทศ ตรงนี้นะผมไม่ได้คิดว่าทีมชาติไทยเราหรือคนไทยเราไม่ดีนะ คนไทยเรามีทัศนคติที่ดีมากๆในหลายเรื่องและอาจจะดีกว่าญี่ปุ่นในหลายแง่ด้วย แต่ผมกำลังพูดถึงเรื่องนวัตกรรมและการก้าวหน้าก้าวเดิน ไปอย่างสามารถแข่งขันกับระดับเอเชียระดับโลกได้ซึ่งเราจำเป็นต้องมีในทีมชาติไทย วิธีนี้เป็นเป็นวิธีที่ไม่ขัดกับหลักศีลธรรมนะไม่ขัดกับหลักการของกีฬาด้วย มันเป็นวิธีของคนญี่ปุ่นที่เขาวิเคราะห์ดีแล้วนะครับ จึงนำมามาเป็นวิถีคือ Japan Way นะครับที่มาใช้กับทีมชาติไทยตอนนี้ ตรงนี้นะครับเราเราจะเรียกว่าวิถีญี่ปุ่นเลย เราถือว่าเป็นวิถีของบอลเอเชียดีกว่า เราไม่จำเป็นต้องไปคิดใหม่ครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นเขาคิดมาดีแล้วเขาคิดก่อนเราและเขาเลือกสรรในสิ่งที่ดีที่สุดครับที่มันสามารถใช้ได้ผล บทพิสูจน์ตอนนี้คือทีมชาติญี่ปุ่นก้าวไปสู่ระดับโลกแล้ว วิธีการนี้มันเป็นเป็นวิธีการที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนครับ คนที่ไม่ดูจริงๆคนที่ไม่ตั้งใจและไม่ทำความเข้าใจกับมันจริงๆเนี่ย จะไม่สามารถเข้าใจวิถีนี้ได้เลย วิธีนี้มันจะคล้ายปรัชญามันจะคล้ายวิถีเซน วิถีซามูไร มันมันจะออกเหมือนเหมือนการชงชาอะไรสักอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นนั่นแหละ มันจะออกไปประมาณนั้น ว่ามันมันจะต้องซาบซึ้งแล้วมันจะต้องไปไปในลักษณะอุดมคติ หรือสิ่งที่ผมเรียกว่าทัศนคตินั่นแหละมันต้องตรงมันต้องถูกด้วย ตรงนี้มันจะทำให้เราดูฟุตบอลอย่างมีความสุข และเราจะก้าวเดินไปด้วยความมั่นคง คือกินทีละคำทีละคำไปเดินทีละก้าวทีละก้าวไป อย่างมั่นคง นะครับอย่างอย่างไม่ลดละจนกว่าจะประสบความสำเร็จ ตัวนี้แหละครับคือวิถี Japan Way หรือหรือสิ่งที่เราเรียกว่าฟุตบอลใน ยุคใหม่ของด้านนักเตะทางทางด้านเอเชียเรานี่แหละ ซึ่งมีสรีระรูปร่างที่ไม่ใหญ่โตอะไร แต่เราสามารถนะครับมีวิธีการ ที่จะเอาชนะทีมจากยุโรปซึ่งมีรูปร่างใหญ่กว่าเราและอเมริกาใต้ที่เขามีฟุตบอลในสายเลือดเนี่ย เราจะต้องมีความเข้มข้นมากพอที่จะเอาชนะทีมเหล่านี้ให้ได้นี่นี่คือความมุ่งมั่นของคนญี่ปุ่นที่เขาคิดวิถี Japan Way ขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยที่เรานำมาใช้เนี่ยเราเรียกว่า Japan Way ก็จริง แต่การเป็นนักเตะของไทยของเราเราก็มีทักษะความสามารถที่ยอดเยี่ยมในอยู่อยู่ในระดับที่สูงเพราะว่าชาติเราเป็นชาตินักรบเป็นชาตินักกีฬา ตรงนี้แหละคือสิ่งที่ญี่ปุ่นเขามองเห็นว่านักเตะไทยเรามีพรสวรรค์มาก ดังนั้นสิ่งตรงนี้เนี่ยที่ที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่มันสามารถพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถขึ้นสู่ระดับโลกได้เหมือนทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ย เราไม่ควรจะลังเลที่จะนำมาใช้ครับ เราสามารถที่จะปรับมาเปลี่ยนมาเป็น Thailand Way ของเราได้ และตอนนี้เราโชคดีมากที่เราได้โค้ชอิชิมา แล้วก็ใช้วิถีของญี่ปุ่นนี่แหละในการสร้างทีม ทีมชุดที่ผมพูด นะครับที่ผ่านมาว่า เราเอ่ออิชิเนี่ยใช้นักเตะที่ไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์มากมายแต่ก็ใช้นักเตะที่เข้าใจแท็กติกเขาในการลงทำการแข่งขัน เข้ามาเงียบๆแล้วเขาไม่ประชาสัมพันธ์ตัวเองด้วย นะครับและผลงานที่ผ่านมาเนี่ยมันหลบหูหลบตาแฟนบอลไทยจำนวนมากณวันนี้บางคนยังไม่เข้าใจแล้วทีมชาติไทยเราสร้างผลงานได้ในในระดับไหน ถ้าจะมองไปทั่วย่านอาเซียนตอนนี้ทีมชาติไทยเราคือทีมที่สร้างผลงานได้ดีที่สุดในอาเซียนครับ และสร้างผลงานได้ดีในระดับต้นๆของเอเชียด้วย ท่านลองประเมินดูก็ได้ครับ ตอนนี้เนี่ยผลงานของเราเนี่ยดีกว่าหลายประเทศ ดีกว่าหลายประเทศด้วยนะครับ แม้กระทั่งทีมที่มีแรงกิ้งสูงกว่าเราเนี่ย นะครับก่อนก่อนเราก่อนเราจะสร้างผลงานได้ดีเขาอยู่สูงกว่าเราอยู่แล้ว บางทีมที่อยู่สูงกว่าเรายังไม่สามารถสร้างผลงานที่ได้เท่ากับเราท่านลองนับมาดูครับตั้งแต่ต้นตารางเลย ตั้งแต่เบอร์หนึ่งญี่ปุ่นมามาจนถึงอันดับสุดท้ายของเอเชียเนี่ย ท่านลองลองไปเช็คดูครับว่ามีทีมชาติไหนบ้างที่ขยับขึ้นถึง สิบสอง สิบสาม อันดับเหมือนทีมชาติไทยเรา แทบแทบจะไม่มีหรือมีน้อยมีไม่กี่ทีมครับ ดังนั้นพัฒนาการของทีมชาติไทยในระหว่างเก้าเดือนมกราจนถึงเดือนกันยายนเนี่ย สองพันยี่สิบสี่เนี่ย มันมีพัฒนาการทางด้านบวกขึ้นมาถึงสิบกว่าอันดับเนี่ย มันจึงเป็นปรากฏการณ์นะที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยสามารถสร้างผลงานตรงนี้ได้ดีกว่าหลายๆทีมในย่านเอเชียแทบจะทุกทีม ตรงนี้คนไทยต้องเห็นนะครับ ถ้าคุณไม่เห็นตรงนี้ นะครับเราก็จะมองว่าเราอยู่ที่อันดับร้อยนะยังไงเราก็สู้ซาอุไม่ได้ยังไงเราก็สู้อุซเบย์ไม่ได้ ยังไงเราก็สู้ญี่ปุ่นไม่ได้แต่เราสังเกตดีๆว่าอิชิพาทีมชาติไทยก้าวเดินไปเร็วขนาดไหน และถ้าทีมชาติไทยเรามีความนิ่งพอนะ แล้วก็แฟนบอลไทยทุกคนเข้าใจณจุดนี้ให้กำลังใจกันดีมากพอและมองฟุตบอลอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย ท่านลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าเกิดเราก้าวแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ยอมหยุดเนี่ย ในขณะที่ทีมชาติอื่นเขาก้าวขึ้นดีกว่าที่จุดที่เขาอยู่ไม่ได้หรือได้น้อยกว่าเราเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับอันดับ และโอกาสในการไปฟุตบอลโลกของเราในอนาคต และตอนนี้เนี่ย เราต้องการครอบครัวฟุตบอลที่เข้าใจในฟุตบอลที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเห็นทีมชาติไทยไปบอลโลก อยากเห็นทีมชาติทีมชาติไทยประสบความสำเร็จในเอเชีย แล้วอย่างไรเลยครับ อย่างไรที่เราจะประสบความสำเร็จได้ มันคือระบบทีมครับ ระบบทีมดังกล่าวนี้อิชิทำให้ดูทุกวันครับ ทุกวันทุกแมตช์ทุกทัวร์นาเมนต์ที่ลงแข่งขันเนี่ยเราเห็นทุกวันทุกทัวร์นาเมนต์ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการเสมอบ้าง แพ้บ้างนะครับ ชนะบ้าง ไม่เห็นจะมีอะไรเด่นตรงนั้นแหละครับ เด่นที่สุดแล้ว เด่นตรงความเสมอต้นเสมอปลาย เด่นตรงความใช้สติ เด่นตรงความละเอียดในการวางแท็กติก เด่นตรงนักเตะอยู่ในระเบียบวินัยนะครับ เราจะเห็นว่าทีมโฮอิชิจะมีสตาร์อยู่น้อยมาก เมื่อกี้เราไปเอาชนะนะครับ ทีมที่มีความมีประวัติศาสตร์ความแข็งแกร่งอย่างเวียดนามมาได้อย่างไรนะครับ เห็นว่าเวียดนาม drop นะ แต่แน่นอนครับเวียดนามเขามีฝีมือนะเขาเขามีนักเตะอย่างเตียนลินนะกวงไฮงอกไฮอยู่ในทีมของเขาเขาเล่นเต็มที่นะเขาไม่ได้ผ่อนให้เราเลยแล้วเล่นในสนามเขาด้วยนะครับ เราก็สามารถชนะเขาได้สองประตูต่อหนึ่งบางคนบอกว่าอ๋อเขากำลัง drop ความจริงแล้วทีมเวียดนามทีมนี้สามารถนะครับที่จะมาแข่งในเอเชียนคัพสามารถเอาชนะได้หลายทีมด้วย แต่มีเฉพาะอินโดนีเซียกับไทยเท่านั้นที่ปราบเขาได้อย่างเด็ดขาด ส่วนมาเลยังไม่แน่ใจเลยว่าจะชนะเวียดนามทีมนี้ได้หรือไม่ เห็นเขาแบบนี้นะเขาหมายมั่นปั้นมือที่จะชนะไทยอย่างมากเขาเล่นสุดแล้วครับ เขาเล่นสุดแล้วกับทีมยังบัตรเราอะแต่เขาทำอะไรเราไม่ได้เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่อิชิอิโค้ชไว้นี่แหละ ซ่อนไว้ในทีมนี้แหละ และ passion ของนักเตะทุกคนที่เล่นที่เล่นกับเวียดนาม และเราลืมไม่ได้ถึงระดับของไทยลีกของเราซึ่งซึ่งยกระดับขึ้น มันทำให้ทีมชาติของเราเนี่ยมีศักยภาพขึ้นมาอีกเยอะนะครับ แล้วทำไมนะครับ นักเตะที่อยู่ในทีมชาติเวียดนามครั้งนี้เนี่ยเป็นนักเตะส่วนหนึ่งที่อยู่ในทีมกงอันฮานอยที่เอาชนะบุรีรัมย์ไปได้ เราตัดตัวผู้เล่นต่างประเทศออกไป กงอันฮานอยมีทีมชาติอยู่หลายตัว นี่นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างคือคำว่าอิชิทำอะไรกับทีมชาติไทยที่ผ่านมา ตรงนี้เราควรจะโฟกัสนะครับ แล้วก็เรื่องของอีริกคาว เรื่องของจูดเบล และเรื่องของเอราวันกานิเย่ที่จะมาหรือไม่เนี่ย ตรงนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่ง อันนั้นเป็นสีสันครับ ถ้าเข้ามา ถ้าเข้ามานะ มันต้องเข้ามาแบบนิโก้สำหรับผมนะ เข้ามาด้วยใจเข้ามาแบบเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทย ตรงนี้อิชิจะจะสนใจอย่างมากนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นได้ก็ถือว่าโชคดีของทีมชาติไทยเราไป แต่ถ้าเข้ามานะครับ เพราะเรื่องอื่นคล้ายๆหลายๆชาติที่โอนตัวมาเนี่ย มามาในลักษณะที่ที่ยังไม่มี passion ในการเล่นให้กับทีมชาติเนี่ย ผมคิดว่าก็ไม่มีประโยชน์อะไรนัก แต่ผมก็หวังว่าเราจะได้นักเตะฝีเท้าระดับโลกเข้ามาอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราอยากจะเห็นต้นไม้โตเลยนะครับ ความจริงแล้วต้นไม้ที่เราไปอ่าเป็นกิ่งนะครับ ทาบกิ่งมาเนี่ย ผมคิดว่ามันสู้ต้นไม้ที่เราปลูกจากเมล็ดไม่ได้หรอกครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไทยไทยแลนด์เราจะต้องเติบโตในวิถีของ ทีมฟุตบอลไทยช้างศึกของเราให้ได้ และวิถี Japan Way เป็นวิถีที่เขา วิเคราะห์มาดีแล้วครับ เราควรจะยึดถือจุดนี้ในการก้าวเดินของช้างศึกในโอกาสต่อไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยพูดไปเรื่อยๆ นะครับ ผมผมไม่หยุดพูดเรื่องทีมชาติไทยแน่นอนครับ เพราะว่า ถ้ามันขาดการต่อเนื่องแล้วเนี่ยขาดความต่อเนื่องแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเป็นทัศนคติที่ถูกต้องกับฟุตบอลไทยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์